โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมโอเควันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของอีไร skin นกฮูกราตรีกันนั่นเองนะครับเป็น skin ที่เออเอาจริงๆนะก็มาตั้งแต่ตอนซีซั่นแรกๆเลยนะครับนะบอกเลยว่าเป็น skin ที่ rare นะเออผมบอกเลยว่า rare มากๆแต่ rare เท่าๆกับโคลอสพวกคาวบอยพวกอะไรอย่างงี้พวกแมงมุมพวกกวางนะครับก็จะ rare เอาเรื่องอยู่นะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตาในของของตัวนกฮูกราตรีกันก่อนดีกว่านะครับนะ <laughs> หน้าตาของเขาเนี่ยก็จะมีแบบว่ามีแบบว่าเอ่อตาจะเรืองแสงนะครับแล้วก็มีแบบว่าหางตาเนี่ยก็จะมีแบบมีมีมีแสงออกมา <laughs> แล้วก็ใส่ฮูดด้วยนะครับนะ <laughs> ตัวนกฮูกราตรีเนี่ยมาพร้อมกับเอ่อกวาง skin สีเขียวนะครับแล้วก็หมอ skin สีเขียวนะธีมของเขาเนี่ยจะออกมาในแนวแนวแนวป่าแบบว่าแบบว่ายุคยุคแบบว่าอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะเออตอนนั้นผมจำได้ว่าทาง Identity V เนี่ยเคยเอารูปรูปอันนี้มาลงอยู่นะตอนนั้นผมจำได้เลยอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตาชัดๆเลยก่อนดีกว่านะว่าตัวนกฮูกราตรีเนี่ยเป็นยังไงนะอ่าตรงข้างหลังหูของเขาเนี่ยก็ก็แบบว่าเป็นขนนกเนาะเออเป็นขนนกของนกฮูกน่าจะเป็นอย่างนั้นนะสีก็ออกจะดำๆเทาๆนะครับนะหูของเขาเนี่ยก็แบบแหลมนะเออถุงมือนี้ก็เรืองแสงด้วยนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่เลย <laughs> ใครที่มาไม่ทันนะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับนะผมบอกเลยว่าเป็น skin ที่ rare นะแล้วก็เป็น skin ทองเลยนะเออผมบอกก่อนนะว่าเป็น skin ทองไม่กลับมาให้สุ่มแล้วนะครับ ตรงจมูกเขานี่ก็จะมีจังไวแหลมๆแบบเป็นเหล็กเนาะอ่ะให้ดูกันแค่นี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันท่าทางของตัวนกฮูกราตรีกันก่อนดีกว่านะครับว่าแอนิเมชันท่าทางของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะโอเคอืมตอนนี้เขากระโดดออกมานะครับแล้วก็แบบว่ามีการแบบว่าเรียกนกฮูกออกมานะมีงานจุ๊บแก้มอีไลด้วยโอ้โหนกฮูกตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะ <laughs> เป็นไปได้ผมว่าเป็นนกฮูกที่แบบว่าดูแบบแข็งแรงมากเลยนะสามารถยกคนได้ทั้งคนเลยเออยกคนได้ทั้งคนเลยนะอืมอ่าครับนะก็ลองดูกันให้ดีนะครับว่าเป็นยังไงกันนะเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูรอบนึงนะ เราก็มาในส่วนของประดับทองกันด้วยนะครับนะใครเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่าเออก่อนจะตัดสินใจซื้อว่าเออประดับทองของอีไลเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยก็ลองดูกันก่อนได้นะครับนะ โอเคเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบว่าดูไม่ทันกันนะ อืมกระโดดลงมาบนพื้นแล้วก็แบบมีฝุ่นออกมาด้วยนะโคตรเท่เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูประดับกันด้วยนะครับอ๋อประดับอันนี้ก็จะอยู่ด้านหลังของตัวอีไลครั้งนั่นเองนะ อืมเอาจริงแบบคือประดับมันค่อนข้างแอบอยู่ข้างในอ่ะเออมองยากจริงอ่ะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมสักเกมดีกว่านะครับนะถ้ามีของเกมก็อาจจะแถมไหมเกมหนึ่งนะโอเคไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคเรามาเจอในส่วนของเกมแรกนะฮะเจอในส่วนของโบสถ์สีชาตินั่นเองหรือว่าเออ เออด่านชื่อภาษาอังกฤษผมก็จำไม่ได้ละ <laughs> อุ้ยเป็นโจเซฟด้วยอ่ะโอ้ยแอบก่อนแอบต้นไม้ก่อนขูดหวยขูดหวยอืม เกมนี้เราเจอโจเซฟนะครับนะเป็นตัวฆาตกรเดินดินกินข้าวเกงครับ <laughs> โอ้รู้เลยว่าเอามาจากช่องไหนนะ <laughs> รู้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราปั่นไฟรอกันไปก่อนนะ เครื่องปั่นไฟน่าจะปั่นเสร็จไวอยู่นะแล้วก็เพราะว่าตัวสาวน้อยเนี่ยทำให้ตัวละครที่โดนสิงเนี่ยปั่นไวขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะตัวอีไลเองก็ปั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบวกกับสาวน้อยอีกเจ็ดสิบก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเอาจะทันหรือเปล่า เหมือนโดนตีไปสองคนเลยนะ เสร็จผมว่าเสร็จชัวร์ เสร็จชัวร์อันเรียบร้อยครับผม สาวน้อยล้มแล้วเอ้ยไม่ล้มไม่ล้ม แต่หัวใจก็เลงว่ะเฮ้ยโจเซฟมา มา อันนี้มาเลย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 เดี๋ยวเราเราบล็อกทางล็อกทางใช้นกใช้นกนก โอ้อุ้ย <laughs> เดี๋ยวโอ้อะไรเนี่ยโอ้โหเอาเข้าไปเอาเข้าไปไม่ไหวแล้วนะแบบนี้ไม่ไหวนะเออ เอาว่ะเอาว่ะสาวน้อยเหมือนจะโดนไล่แล้วนะครับเฮ้ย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 เอาว่ะเกินไปแล้วนะเกินไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรับสาวน้อยก่อนมามามาเราอยากจุ๊กกับเธอเราอยากจุ๊กกับเธอมาตามเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิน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 ไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วโอ้โหโอ้โหมีโคตรยาวเลยโอ้โหดาบมันจะยาวไปไหนโจเซฟ ตายแล้วว่ะโจเซฟคนนี้ว่าดาบยาวเกินไปนะไปต่อดาบมาใช่ไหมเนี่ยอือหือ เฮ้ยเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วนะพี่โจเซฟบ้าหักเหลี่ยมโหดใส่ข้างหน้าทีหนึ่งกรอนนะ เอาว่ามาหักหน้าแม็กทีอ๋อแบบนี้ไปถ่ายรูปใช่หรือเปล่าล่ะครับ ไปถ่ายรูปแน่เลยนะถ่ายรูปเปล่านะ เฮ้ยไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายแบบนี้แบบนี้เราจุกได้นะ มองนกไปยาวๆชิคกระดาวโยหนึ่งทีแต่ว่า แปลว่าอุ้ย จ่ายบิงเลยเหรอเกินไปเปล่า <laughs> โอเค อ้าวว่ะอ้าวต้นเกมสิงเพื่อนแบบนั้นผมว่าเครื่องน่าจะช้ามากเลยนะเจอโจเคฟอะผมว่าสิงกันต้นเกมก็ไม่น่าเป็นไรมั้งเพราะว่าพอเราถ่ายกล้องปุ๊บเครื่องก็เสร็จทันนะเอออันนี้ในความคิดผมนะแต่ถ้าเป็นตัวละครตัวอื่นเนี่ยถ้าไม่ใช่โจเคฟเนี่ยผมว่าสิงต้นเกมเนี่ยเครื่องมันจะช้ามากเลยนะอืมผมคิดอย่างนั้นนะ แต่เพื่อนๆก็อย่าลืมนะถ้าเราโดนเจอในกล้องทีนึงก็คือล้มของเลยนะเอออันนี้ก็โดนไปก่อนหนึ่งทีนะนายอิฟครุงนายอิฟครุงเราเข้าไม้ไม่ได้แล้วนะแต่หงางติ่งเราเขาลบภาพถ่ายก่อนนะ ลบถ่ายก่อนเลยอันนี้อืมอืม ตอนนี้เรามีนกทั้งหมดสองตัวเลยครับ <laughs> เป็นนกสัตว์เลี้ยงกับอะไรนะนกฮูกของเราเองเอาว่ะเหมือนโจเคฟจะหลงว่ะเอาว่ะหลงทางเสียเวลาว่ะหลงติดยาเสียอนาคตแต่หลงเชิญที่หลงยาวนะหลงไปแล้วอ่ะ โอเคตอนนี้เราก็ฮิวก่อนอ่าขาน้อยมารับปะวะ โอเค โอ้โหเป็นทำหน้าที่เป็น support ที่ดีของสาวน้อยคนนี้ เดี๋ยวเราไปล่ออีไลเอ้ยล่ออีไลล่ะล่อโจเซฟมันก่อน <laughs> เหมือนไอ้จะเข้า warp หรือเปล่าเป็นไปได้นะเขาน่าจะเข้า warp นะโจเซฟจับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับก่อนนะเราไปรับหน้าก่อนอย่าลิอาจประทำทหารรับจ้างนะมาตีเราเถิดโอ้โหตีนักบวชไปแล้วเฮ้ยถ่ายรูปจริง ทำอะไรเธอทำอะไรโอ้ยสาวน้อยวิ่งเพราะอุ้ยวิ่งตนยังเลยอะ เฮ้ยทำอะไรนะ <laughs> เอาวะเอาวะนี่มันเกินไปแล้วเนี่ย เอาวะโจเซฟ โจเซฟไปไหนแล้วโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้ดูดนกดูดนกอือ บอกเลยว่าเกมนี้เราไม่ปั่นไฟครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราอยากจุกกันไหนเราอยากจุกกับนายจังเลยประกามเราหน่อยเร็ว เฮ้ยไม่ตามแบบนี้ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเราไปปั่นไฟก็ได้ โอ้โหไปเครื่องไหนก็มีแต่คนถอดรหัสพับไม้โชว์ไปก่อนหนึ่งทีนะ เมื่อเขาไม่สนใจเราก็ต้องทำใจมาปั่นไฟนะครับนะตรงนี้ดีกว่านะเครื่องเก่าของเราเองนะเครื่องเก่าที่เราปั่นไว้ก่อนตอนแรกเลย โอเคเดี๋ยวเรารอปั่นไฟ ไปกันนิดหนึ่งแต่โจเคฟอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยก็ <laughs> นกไม่ทันนกไม่ทันอันแน่ น้องโจเคฟครุ่งโดนนาทีก่อนนะครับผมอ้าวยังไงอ่ะเดินอ้อมหาเดินอ้อมหน่อย จะได้ดูดนกยาวๆอืมมาเป้ามาเป้ามาเป้า ของนี้ผมผมเชื่อนะว่าโจเคฟมีบิงแล้วแหละจังหวะนี้บิงลิอาจบิงไข่ข้าใช่ไหมล่ะก็อะไรล่ะรู้จักอีไลผู้ทำนายอนาคตหรือเปล่าแหละครับโอ้โหโคตรหล่อเลยโคตรหล่อเลยมาดิมาดิอันนี้ล้อหล่อพับไม้อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามร้อยสิงเลยแล้ว อ้อยผักอะไรเนี่ย <laughs> ผักอะไรผักอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงเดินดินกินข้าวแกงอันนี้ขลับไพ่เปล่าโอ๊ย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 ผักสวยอยู่ผักสวยอยู่อันนี้ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกล็อกหลบล้อหลอกแน่ ยังไงใจเรามันไม่นิ่งพอนะ ใจเรามันไม่นิ่งพอนะโจเซฟครุงนะ เอาวะ เอาวะเอาวะยังไงยังไงมาว่าโอ้ถึงกับยอมแพ้กันเลยครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วในของเกมแรกนะครับผมว่าค่อนข้างจบไปไปนิดนึงนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราไปต่อในของเกมที่สองกันดีกว่านะเพื่อนๆจะได้ดูกันจุใจจุใจหน่อยเนาะไปกันเลยครับ โอเคเรามาต่อในของของเกมที่สองกันดีกว่านะฮะเจอในของของดาริโอเมมโมรี่นั่นเองโอ้โหเจอแม่ลีว่ะแม่ลีว่ะโอ้คุณแม่แมรี่นะแมรี่เดี๋ยวเราวิ่งใส่แมรี่เลยฮะ ว่าเรากลัวชกแผลสามแผลเลยนะแมรี่ต้องสนใจแล้วแหละ สนใจเราหรือเปล่าโอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้โหมาถึงก็เมินกันแล้วอ่ะใจร้ายเกินไม่ไหวนะแบบนี้ ปั่นแบบเงาเงาปั่นอย่างคนเดียวได้ไม่มีใครสนใจ เอาว่ะหายจริงจังว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตาเต็มๆตอนอยู่ในเกมกันดีกว่านะของโกอีไรคลาสนะ อ๋อตัวประดับประดับสีทองของเขาเนี่ยก็จะมีแบบว่านกฮูกเนี่ยก็จะเป็นมงกุฎสีทองเนาะก็เท่มากเลยนะโอ้ยปั่นระเบิดปั่นระเบิด เฮ้ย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 กลัวเกินกลัวเกิน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเต้นแล้วว่ะใจเต้นแล้วว่ะ แม่เมลี่โอ้ยแม่เมลี่แม่เมลี่เอ้ยอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมถ้าไม่ไล่อย่ามาทำอย่างนี้อุ้ยพังเครื่องเหรอเฮ้ยนี่แมรี่ขายพังเครื่องเหรอก็นกไปก่อนหนึ่งทีนะมาที่พับไว้มีประโยชน์ก็อย่างนี้แหละไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจุ้ยอู้ไปแล้ว กระโดดลงมาก่อนนะ โอ้ยเอาว่าไม่มีบิงนะโดดได้นะไม่มีบิงหนีโดดได้แล้วอ่ะโดดจริงโดดจริงมาดิได้ทั้งคืนนะบอกเลย ทั้งคืนนะบอกเลยโอ้ยกระจกเกินกระจกเกินไปแล้วนะ ยังไงกระจกเกินไปแล้วโอ้ยเกือบเกือบเกือบยังก่อนยังก่อนยังก่อนนะวากันด้า มากันว่ะ มากันว่ะตามนะตามแบบนี้เราวิ่งนะไม่ต้องพับก่อนนะ เพราะว่าลายวิ่งเรายังได้อยู่นะครับ รู้จักเซียลายวิ่งลายวิ่งพระเจ้ากากหรือเปล่าล่ะครับโอ้โหเอาว่ะลายวิ่งพระเจ้ากากว่ะ <laughs> อ่าแล้วก็โดดวากันด้ามาทันทีโดดทันนะเกือบเทเลอร์อยู่เกือบเทเลอร์อยู่ก็ ไม่พับก่อนไม่พับก่อนจะดักลูดอุ้ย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 กระจกแตกเกินไปแล้วกระจกแตกเกินไปนะ ยังก่อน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 นะยังก่อนพักผ่อนก่อนนะเฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาก็เอานกไปก่อนนะโหพลิกผันอนาคตนะครับมาดีมาดีโอ้โห มาว่ะโอ้ยไอ้สาวนี่มันร้ายเกินไปแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยโดดจริงโดดจริงเอาว่ะใจเราได้ปะล่ะ ใจเราได้ปะล่ะโอ้ยตามจริงว่ะ นี่มันของจริงนะโอ้โหตามยันบ้านเฮ้ยเราไม่ไปอะเราไม่ไป อันนี้มันเป็นวาร์ปใหญ่นะ <laughs> ตอนนี้ผมนึกว่าวาร์ปแบบธรรมดาเอ้าแมรี่ตก <laughs> ได้ทั้งคืนอย่างเงี้ยไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> แมรี่จ๋าโอ้ยสนใจเราแล้วอ่ะดูดิ เอาวะ เอาวะแมรี่โอ้ยพังเครื่องว่ะอยากจะย้ำอีกครั้งให้เธอฟังฉันว่ะอุ้ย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 แม่งมาจริงอ่ะอย่างงี้โดนทีหนึ่งอุ้ยยังไม่โดนยังไม่โดน วากระดาอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังยังก่อนยังก่อนยังก่อนนะอย่าอย่ามาอย่าอย่านะอย่ามากระจกแบบนี้กับพี่อีไลครุงวันนี้นะ เฮ้ยเกินไปแล้วอุ้ยเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาวะกลับไปเฝ้าเครื่องว่ะเอาวันนี้มันฆาตกรเล่นแบบคุมโซนคุมโซนคุมโซนโหดโหดเกินโหดเกินนะแบบนี้ เฮ้ยไล่อีกไล่อีกแล้วไล่อีกแล้วเฮ้ยจะบีบนกแล้วเหรอจะบีบนกแล้วเหรอไม่ได้นะไม่ให้บีบนะ ไม่ไม่ให้บีบนะโอ้ยนายอิฟนายนายนี่มันดื้อจริงจังว่ะเครื่องอื่นก็มีนะนายอิฟคุณนะ เฮ้ย ไม่ ไม่ได้บอกไม่มีอะไรจะเสียแล้วเฝ้าเครื่องแม่งเลยมาดิมาดิก็อันแน่นอนหรอกนกพี่เหรอมันไม่ใช่เลยครับเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องไก่จริงไก่จริง กระโดดดิครับรออะไรครับ เอาว่ะแมรี่ถึงกับเปลี่ยนใจไปเฝ้าเครื่องต่อครับผมแมรี่เล่นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ถือว่าผิดนะครับเขาเรียกว่าเป็นการโซนเครื่องนะแต่ไอ้จริงเกมมันค่อนข้างพังแล้วแหละเขาไม่ได้เอาบิงมานะถ้าเอาบิงมาผมว่า น่าจะเปิดแผลได้อยู่แต่ก็นะฆาตกรหรือว่า hunter เนี่ยเขาก็ต้องลองอะไรใหม่ๆบ้างครับที่แบบเราเล่นแบบจำเจจำเจเหมือนเดิมมันก็น่าเบื่อใช่ไหม อ่าเหมือนกีชาพังเครื่องในแข่งเขาก็ยังเอามาเล่นกันเลยอ้าวว่ะ อ้าวว่ะยางตามอุ้ยพังเครื่องเกินพังเครื่องเกินนะแม่แม่เละแม่แม่เละโอ้ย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 จะได้นกอีกตัวหนึ่งแล้วนะ เอาอีกแล้วว่ะกระโจกอีกแล้วนะกระโจกอีกแล้วนะเราอ่ะอุ้ยยังก่อนยังก่อนยังไม่โดนนะยังไม่โดนนะ เอาอ่ะนี่ก็ตีกระจกมั่วเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน เอาว่ะถ้าก่อนเดี๋ยวดีกินข้าวแกงอุ้ยอุ้ยอุ้ยนกมาแล้วนะนกมาแล้วนะแม่เมลี่เราจะเสียแผลให้เธอนะอุ้ยยังก่อนยังก่อนพับมาไปก่อนหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะแม่โอ้โหแมรี่กลับไปเฝ้าเครื่องต่อนะครับเนี่ยคือเกมแบบนี้ผมแนะนำว่าเราเปิดเครื่องใหม่ดีกว่านะอย่าไปฝืนเลยฝืนไปคือแมรี่เขาพังเครื่องอยู่แล้วนะครับเราไม่ควรที่จะแบบว่าเออไปนั่งปั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กยั่ว hunter ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยคือล้มสี่ได้นะถ้าแบบว่าพลาดกันแบบหนักๆจริงๆอ่ะ โอเค นี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของอีไลให้ดูกันอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะจบเกมนะ เกมนี้ถือว่าเราก็ได้โจอยู่นะครับ แบบแม่แมรี่เขาจะไม่ได้กาแบบอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันเหมือนเขาไม่ได้เอาบิงมาตัวแมรี่ถ้าแบบกระจกผ้าหลายๆรอบก็คือตัวมันค่อนข้างแบบว่านำทำเสมออยู่แล้วอะเนาะ เออ ถ้าแบบเขายิ่งแบบว่าพลาดหลายๆอย่างมันก็จะเล่นยากนะ แต่เราก็ต้องดูหลังเกมนะครับ หลังเกมเขาอาจจะเก็บสามด้วยกระจกก็ได้เนาะ เออ เอาวะ เตรียมเครื่องแล้วนะ เตรียมเครื่องนะ นายอิฟคุง เราจะจุดแล้วนะ จุดไปเรียบร้อยเลย เอาวะ เอาวะ นายอิฟคุง เฮ้ย เราเปิดเองไหมมิก มีคนเจ็บอ่ะ โอเค ส่งนกไปก่อน ส่งนกไปก่อน แม่แมรี่ อุ้ย แม่แมรี่ไม่ได้อยู่กับไอ้นั้นนี่ว่ะ เฮ้ย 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 อยู่กับใครก็ไม่รู้อ่ะ คือ คือมิกนี้ผมก็พูดจริงๆนะว่า คือเขามีคนบาดเจ็บทำไมเขาไม่ให้ผมเปิด <laughs> เออ อันนี้คือผมงง <laughs> โอเค อ่ะ ดูรูปร่างหน้าตาของอีไลแค่แป๊บนึงแล้วกันนะ อ้าววะ เท่เลย เท่เลย อยู่ในเกมก็ยังเท่เลย อ้าววะ เดี๋ยวเราส่งนกให้อีไลอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ส่งนกให้อีไล ส่งนกให้นายอิฟ เฮ้ย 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 ล้อหลอก ล็อกเหลี่ยมเกินนะ นายอิฟคนนี้อ่ะ เฮ้ย ตามอยู่ ตามอยู่ ตามอยู่ครับ เขายังตามกันอยู่นะ อ้าววะ แม่เมรี่มาตามกลับบ้านแล้วว่ะ นายอิฟดื้อ นายอิฟดื้อแบบนี้ โอ้ส่งนกก่อนนะ โอเค เดี๋ยวรอ รอ รอ เพราะว่าถ้าเราออกประตูเนี่ย ถึงเราส่งนกให้เพื่อน คือนกมันจะกลับมาหาตัวเรานะ แล้วก็เพื่อนก็จะไม่กัน damage นะครับนะ เราต้องรอ ต้องรอนิดนึงนะ เออ อันนี้เราไม่ต้องรีบ อ่า ทางลับอย่างนี้ก็ออกประตูไปก่อนเลย โอเค ผมก็เป็นไงกันบ้างในส่วนของเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนกันก่อนดีกว่าว่าเพื่อนเขาจะรอดหรือเปล่า อ้าว อุ้ย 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 แดนแบบโคตรเท่เลย อุ้ย ลงหลุมได้ด้วย <laughs> โอเคนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม